สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ ปีใหม่สากล 2568 กำลังใกล้เข้ามานะครับ ในปีใหม่นี้แต่ละราศีจะมีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นบ้าง เป็นปีของเขา เป็นปีปัง หรือเป็นปีบุบบูบี้ มาฟังครับทีละราศีครับ ชาวราศีเมษนะครับ จะตกภพพันธุ ปี 2568 นี้เป็นปีที่ท่านจะต้องยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่ดินรถยนต์ หรือครอบครัวตระกูลนะครับ เรื่องของถ้าเป็นผู้ชายก็เรื่องของคุณแม่ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เรื่องของคุณพ่อจะเป็นเรื่องสำคัญประจำปีนี้เกิดขึ้น และในท่านที่กำลังคิดจะเปลี่ยนงานนะครับ เจรจาตกลงเปลี่ยนมา มันเหมาะดีแล้วนะครับ ก็จะผิดหวังได้ เพราะฉะนั้น รักษางานให้ดีที่สุดนะครับ บางท่านจะได้ work at home คือตกงานกลับไปทำงานที่บ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ในช่วงเวลานี้ 15 ธันวาถึง 15 มกรานี้ 15 ธันวาที่จะถึงนี้นะครับ จนถึง 15 มกราที่จะถึงนี้เช่นกันนี้ ช่วงเดือนนี้นะครับ ท่านจะเป็นช่วงเวลาที่วาสนาดี ท่านไม่มีคู่ก็จะได้พบคู่ที่มีชาติมีตระกูล มีฐานะ ตัวท่านเองจะเป็นคนที่กล้าเสี่ยง กล้าได้กล้าเสีย ทำอะไรก็ลุยซะทุกเรื่อง ด้านการเงิน จะมีเข้ามาหลายทางนะครับ ออกดอกออกผล เงินของท่านเนี่ยจะผลิดอกออกผลดี ต่อเงินต่อทองให้ท่าน ด้านความรัก ท่านจะรักครอบครัวมาก ปีนี้นะครับ ช่วงเดือนนี้นะครับ ท่านจะมีความรักอยู่กับครอบครัวตระกูลของท่านเองนั่นแหละ ด้านการงาน ท่านจะได้รับความร่วมมือที่ดีจากเพื่อนร่วมงาน จากครอบครัวสนับสนุนการงานของท่านเป็นอย่างดีครับ ในช่วงเดือน ธันวาถึงมกรานี้ครับ ขอย้อนกลับมาที่ ภาพนี้นะครับ สิ่งที่ติดกระเป๋าไว้นะครับ และทำให้โชคลาภไหลเข้ามาไม่ขาดสายนี้ เป็นยันนะครับ บูชาพระเคราะห์วันเกิดของท่าน ซึ่ง ไม่มีสำนักไหนจะอธิบายให้ท่านฟังได้หรอกครับว่า ยังมีพระเคราะห์อีกสองดวง ควบคุมดูแลชีวิตท่านอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นพระเคราะห์ที่มาคู่กับพระเคราะห์วันเกิด ท่านก็จะรู้จักพระเคราะห์วันเกิด บูชาพระเคราะห์วันเกิดเท่านั้น ไม่รู้จักอีกสองดวงนั้น ยันนี้อาจารย์เกียรติจะเป็นคนเปิดเผยความลับของฟ้าตัวนี้นะครับทำให้ท่านรู้ว่า ยังมีพระเคราะห์อีกสองดวงคือใครอยู่ข้างหลังท่าน ซึ่งต้องเอาวันเดือนปีเกิดมาดูนะครับ ท่านจะได้บูชาถูกต้อง เมื่อท่านบูชาครบถ้วนถูกต้องแล้ว โชคดีทั้งหลายจะไหลมาไม่ขาดสาย แม้กระทั่งโชคที่อยู่เบื้องหลัง พระเคราะห์นั้นก็จะสะกิดเตือนท่านให้หันมาดูแล้วก็ได้โชคดีเหล่านั้นไปใช้ด้วยนะครับ ก็ติดต่อทางไลน์ครับถ้าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ